พี่น้องเอ้ยฮอดฤดูเกี่ยวข้าว ข้าวกองห้องเหลือง สีประเทืองในตา ทงหน้างามซอย การรอคอยข้าวนี้ถึงข้าวคุ้มค้า เศร้าหน้าหัวยุ่มยาม ย้ำจ้องทงทอง นี่ล่ะเนาะพี่น้องชีวิตชาวนา หนักบ่เคยนำผ้าหยาบหนาบ่เคยเว้า นักกะเอาเบากะสู่แนวใดบ่ได้ว่า ได้เข้ามาใส่เหล้าดีแล้วข้าคุณ บุญผลาซอยคำ คำซอยสู้คน บุญกุศลจุนเจือซอยเหลือจริงแท้ พอแต่แลเห็นเขาห่วงงามเหลืองอลาม ตาแหกนางอามตามล่อถ่าไก่โต พอถือมีดอีโต้ตัดไผ่ลำงาม เอามาเหลามาจักตอกเตรียมกันไว้ บางคนหาเอาได้ล่ำป่อลอกออก ใส่แท่นตอกมักเขาพ่อได้ดังเดียว เศร้าหน้าโลบอโลบเลี้ยว สัตว์สื่อทำหน้าผลผลิตน้ำผ้าแบ่งขายเอาเงินใส่ เข้าเปลือกขายพ่อได้จำนำสมัยเก่า ปีนี้อุกอังเอาราคาข้าวแม่นบ่ดีแท้ดี เอากราบสวัสดีกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายเด้อ มื้อนี้กับปู่นาคได้มีโอกาสเข้าไปที่วัดกุดแห่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้าไปทางใน เฮ็ดอยู่แต่ทางนอก เพราะว่าเฮ็ดปู่นาครับปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ว่า ปู่นาคสิอยู่ทางนอกจนกว่าว่าอีหยังสิแล้วก็สิเข้าไปทางในเด้อพี่น้องเด้อ ก็ออกมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครู หลวงพ่อพิบูลเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้างผู้เพิ่นผาดผายจระเข้เฮาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ปู่นาคก็ถือว่าเป็นโอกาสมื้อสันวันดี มื้อเศรษฐีอมุตตโชค โตกอันนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันห้าอันนี้แม่นขันไม้แก้ว ผู้ข้าตกแต่งแล้วจังได้ย่อมา ขอบรมครูจงคุ้มครองปกปักรักษา รักษาผู้ข้าตลอดถึงเอฟซีและลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเด้อ ตามที่ปู่นาคได้เคยเว้าไว้นั่นล่ะว่า คันเลขเข้าแล้ว สิได้นำบักแตงโมสี่หน่วย ไปผ่าแดงจึ่งขึงให้อีพ่อ ไปผ่าแดงจึ่งขึงให้อีพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิได้เอาไปไว้หม่องโพน เพราะว่าปู่นาคตั้งใจแล้วว่าสิไปหม่องโพน เพราะว่าพ่อที่เพิ่นอยู่มาหาปู่นาคสิอยู่หม่องโพนตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โพนเก่าโพนแก่ ปู่นาคก็ได้อ้อนนำทำตามแล้วเด้อ ซึ่งมื้อนี้พี่น้องต้องไปต้องติดตามคลิปนี้ของปู่นาคไปเรื่อยๆ พี่น้องสิได้เห็นฮอดสองตัวและสามตัว งวดก่อนนี้เพราะว่าเลขบักหลาเข้าแล้วเด้อ ก็ได้ 17 14 เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเลขเข้าแล้วก็ได้เฮ็ดนำทำตามพี่น้อง อันนี้กราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูบอกเล่าเก้าสิบเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย ปู่นาคก็สิได้ไปนะอ่อนนำทำตามโดยการเฮ็ดเอาบักโม่สี่หน่วยนะพี่น้องเนาะดีใจพี่น้องดีใจว่า ไปพ้อผู้ใหญ่บ้านพอดีพี่น้องปู่นาคไปพ้อผู้ใหญ่บ้านเด้อผู้ใหญ่บ้านเก่าเพิ่นเข้าไปบูรณาวัดเพิ่นว่า มีข่าวดีเด้อปู่นาคว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็สิให้ปู่นาคเข้าไปบูรณะ พาลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดป่าไปกราบไปไหว้ได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังทำความสะอาดวัดวาอาราม วัดกุดแห่เฮาอย่างใหญ่พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าปู่นาคเลยว่าเจ้าอาวาสจะเข้าไปอยู่วันที่2 มกรา หลังจากวันที่2แล้วปู่นาคสิพา ช่อง YouTube หรือตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรเข้าไปกราบไปไหว้ <coughs> ไปเฮ็ดน้ำทำตามไปขอโชคขอลาภได้คือเก่า ว่าแต่อย่าลืนเข้าค้นพี่น้องวัดคือสถานที่ที่เราต้องควรกราบไหว้บ่แม่นวัดไปเป็นหม่องปิดบ่แม่นวัดเป็นของส่วนตัวของเจ้าของ วัดมันเป็นของส่วนรวมเนาะพี่น้องเนาะ ศรัทธาญาติโยมท่านใดมีสิทธิ์ที่จะไปกราบไปไหว้ได้เนาะพี่น้องเนาะปู่นาคก็ดีใจมื้อนี้ปู่นาคก็เดินทางไปครับเกษมชัยใจเกินร้อยพร้อมด้วยแม่ครูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปู่นาคก็เข้ามาอยู่ทั้ง แก่วัดเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ทั้งแก่วัด ได้มาเฮ็ดนี่มองโพ้นนี่พอนี่แหละครับพี่น้องโพ้นนี่แหละโพ้นนี่พอนี่แหละทั้งนานี่แหละปู่นาคก็ เข้ามาจุดธูปจุดเทียน บูชาบูรณะ เนาะพี่น้องเนาะ ได้อ่อนน้ำทำตามเด้อพ่อเด้อ ว่าอยากแต่งอยากได้บักแตงโมสี่หน่วย แซ่บๆว่าสั่นปู่นาคก็เฮ็ดน้ำทำตามเด้อพ่อเด้อปู่นาคก็ได้ขอโชคขอลาภต่อ ฟังคำเอาปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็ได้ขอโชคขอลาภต่อแต่อีพ่อนั่นน่ะ <coughs> มาเข้าในจิตนิมิตพอจับ7กับ2ไว้เลยนะพี่น้องเด้อ2กับ7ไว้แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> พี่น้องพ้องไปกับ72 27นะพี่น้องเนาะให้จับไว้พี่น้อง72 27เดี๋ยวลงคลิปปู่นาคสีขึ้นจอให้เบิ้ง คลิปปู่นาคสิขึ้นจอให้เบิ้งพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้ปู่นาคกราบไหว้ฟ้าดินเนาะพี่น้องเนาะบอกเล่า90หลวงพ่อพี่บุญเฮาปู่กุดแขกุดแห่เฮา ภูมิวัดภูมิว่า เจ้าฐานเจ้าที่ผู้คนดูแลปกปักรักษาอยู่นี่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานเก่าสถานแก่พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดดีก็อยู่ได้ ผู้ใดเฮ็ดให้สิไลซน ครับคนดีอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คนบ่ดีอยู่บ่ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องปายกับพิจารณาเอาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพี่น้อง บอนและน้ำกำแตงก็เพิ่นว่านั่นล่ะ อันบทบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่หอนแยกออกได้คือจังไม้ผ่ากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่หอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน วัดมันเป็นของส่วนรวมพี่น้องมันไม่ใช่ของส่วนตัว พี่น้องเนาะ วัดมันเป็นของส่วนรวมให้พี่ให้น้องป้องไปเฮาไปกราบไปไหว้ไปบูชาสร้างไว้เฮ็ดหยังสร้างไว้ให้ศรัทธาญาติโยมเข้าไปกราบไปไหว้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ศรัทธาญาติโยมเอาไปสร้างวัดสร้างวาเฮาก็สมควรที่จะเอาไปสร้างวัดสร้างวาบูรณะไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วปู่นาคก็ได้ยินข่าวดีก็ดีใจนำพี่น้องเด้อดีใจนำ ปู่นาคสิได้เข้าไปหลังวันที่2บอกผู้ใหญ่บ้านท่านจ้าไว้เบิดแรกขอให้ได้เจ้าอาวาสผู้เพิ่นสิเข้ามาดูแลต่อจากเจ้าอาวาสองค์เก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเข้ามาดูแลปู่นาคก็ดีใจปู่นาคก็สิมีโอกาสเข้าไปกราบเพิ่นสิไว้เจรจาเพราะคุยกับผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วพี่น้อง คุยกับผู้หลักผู้นำปักใหญ่ไว้แล้วว่าปู่นาคจะเข้าไปหลังวันที่2ปู่นาคจะเข้าไปหลังวันที่2พี่น้องหลังวันที่2แล้วปู่นาคจังสิเข้าไปเด้อผู้ลางคนว่า เพิ่นส่วนเข้าไปทางในอยู่แต่ว่าปู่นาครับปากว่าให้มีเจ้าวาดใหม่ปู่นาคเขาจะเข้าไปว่าปู่นาคเป็นคนที่ถือสัจจะวาจาพี่น้องปู่นาคเป็นคนที่ถือสัจจะวาจา เพราะฉะนั้นแล้วต้องเฮ็ดน้ำทำต่างเลยว่าให้ ปู่กราบอยู่ทั้งนอกพี่ละเด้อก็เลยว่าจังซี่ทั้งในให้หลังวันที่2มีเจ้าวาดแล้ว ปู่นาคเขาสิไปขอเพิ่น สิ่งใดเพิ่นให้เฮ็ดปู่นาคจังเขาสิเฮ็ด สิ่งใดเพิ่นให้ทำปู่นาคจังเขาสิให้ทำพี่น้อง สิ่งใดเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็บ่เฮ็ด สิ่งใดบ่ทำแต่ว่าสิ่งนั้นคือเพิ่นต้องเปิดวัดอยู่ตลอดให้ศรัทธาญาติโยมเข้าไปกราบไปไหว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวัด เป็นอย่างวัดจิตวัดใจพี่น้องวัดหม่องขัดเกลานิสัยของคนครับ พอมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนธรรมะอบรมสั่งสอนเนี่ยคือหลวงพ่อพิบูลเฮาน่ะเห็นบ่อบรมสั่งสอนญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา แนวใดบ่ดีเพิ่นก็คอยกำจัดปัดเป่าไปแนวใด ดีเพิ่นก็อยู่ยั่งยืนได้พี่น้องอันนี้ปู่นาคก็เริ่มจุดธูปอธิษฐานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก่อนที่ปู่นาคจุดธูปปู่นาคก็ยืนอธิษฐานจิตเพราะว่าพอจับ2กับ7ไว้ให้ลูกแล้วเด้อ2กับ7ไว้ให้ลูกแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว7227พี่น้องก็ถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ7227พี่น้องก็ถิ่มบ่ได้ให้พิจารณาเอาส่วนเลขรวมจริงๆแล้ว ปู่นาคจะเอาลงกระดานวันที่30ตอนเช้า พี่น้องต้องเข้าไปเบิ่งให้ได้ คันบ่เข้าไปเบิ่งพี่น้องสิพลาดตัวดีๆคือวันหนึ่งเนี่ยปู่นาคบอกแวะๆอยู่ว่า1417 1417พี่น้องก็บ่ใส่ใจเมื่อสุดท้ายปู่นาคก็เอาลงคือกันนะเอาลงเข็นกระดานบัดออกมาบัดอ้ายเนี่ยปู่นาคก็เลยบ่เว้าอย่างหลาย ตอนนี้กับพี่น้องป้องไปกับเบิ่งไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งธูปเบิ่งเทียนไปน้ำฟังปู่นาคเว้าแวะๆไปพร้อมฝอยไปน้ำ ว่าท่านเก่งว่าสิท้ายทอดสดนั่นละบัดนี้ก็เลยว่าอัดคลิปดีกว่า เพราะว่าปู่บ่มีเวลา เนาะพี่น้องเนาะ ปู่บ่มีเวลา บ่มันมีเวลาดอกเพราะว่าปู่นาคยังบ่ได้ทันได้คุยหยังเสร็จสับเรียบร้อยอยู่ก็พอดีในระหว่างที่ปู่นาคถ่ายทำเนี่ย ผู้นำหมู่บ้าน ผู้เพิ่นเข้าไปต้อน้ำประปาผู้เพิ่นพาลูกบ้านเฮ็ดพานาพานี่ก็ได้มาหาปู่นาคก็มาคุยกันคันมันว่าไว้ก่อนหันปู่นาคก็สิไปทำพิธีทางในพุ่นล่ะอีพ่ออีแม่ แต่ว่าปู่นาคเป็นคนที่ถือสัจจะวาจาว่า จนกว่าจะได้เจ้าอาวาสวัดใหม่ จนกว่าสิมีคนมาดูแลอย่างถูกต้อง ปู่นาคจั่งค่อยสิเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าลูกบ้านลูกเมืองชาวบ้านนานกหงส์ครับ ก็กำลังออกไปบูรณะวัดวาอาราม ปัดกวาด เผากระดาษ เผาใบไม้ใบไหล ต่อน้ำปะปงปะป่า ต่อหั้นต่อนี่อยู่ ปู่นาคก็ดีใจ อนุโมทนาสาธุ ปู่นาคยิ้มได้เต็มหน้าพี่น้อง ปู่นาคยิ้มได้เต็มหน้า ไปมื้อนี้ พี่น้อง โอ้ย สมกับอีพ่อเพิ่นว่าดี อดสาได้อลูกเด้อ ต่อไปลูกเต้าก็จะได้กลับบวกกลับวังดอกพะนะว่า เว้าบ่ทันพอคาวแม่นอีหลีพี่น้อง ปู่นาคก็ดีใจ ปู่นาคก็ดีใจ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เป็นวันพระเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปู่นาคเลือกที่จะทำวันพระ ปู่นาคเลือกที่จะทำวันพระมาโดยตลอดพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องก็เห็นเลขธูปมาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเลข 9 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลข 9 ส่วนเลขปู่นาคแล้ว มื้อนั้นบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในลานธรรมก็ได้ 27 ด้วยกันพี่น้อง ได้ 727 พี่น้องจับไว้ก่อนนะ 2772 ให้พี่น้องจับไว้ก่อน ปู่นาคนั่งเว้าแวะๆ อยู่นี่ อยากให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาพยายามจับใจความปู่นาคไว้ให้ได้ 7227 นี่พี่น้องป้องปายต้องเขียนลงกระดานไว้ซะก่อน 7227 พี่น้องเขียนลงกระดานไว้ซะก่อน แล้วเบิ่งตัวเลขอยู่นำบักแตงโมเนี่ย ซึ่งปู่นาคไปขอต่อว่าสิเป็นตัวใด ให้พี่น้องป้องปายไปจับเอาให้ได้ สิจับตัวหลักตัวใดตัวใดตัวใดนั่นนะ เพราะว่าปู่นาคจะเอาลงอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 30 ยามมื้อเช้าพี่น้องสิลงกระดานให้พี่น้องป้องปายได้เห็นนำกันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ดีใจครับพี่น้อง ได้ไปกราบอีพ่อเฮา หลวงพ่อพิบูลเฮา ยิ้มหน้าบานได้ ขากลับมาปู่นาคก็มีโอกาสได้ไปแวะกราบอีพ่อใหญ่เฮาอยู่วัดพระแท่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปกราบ แต่ปู่นาคมีโอกาสได้ถ่ายทำนำ เพราะว่าปู่นาคให้แต่เกษมชัยถ่ายทำ เพราะปู่นาคหนึ่งก็เป็นคนที่บ่ดีก็บ่ใคร่ถ่ายนะ นิสัยปู่นาคนั้นเป็นจั่งซั้น จักว่าเป็นจั่งใด แฮ่งมื้อวันพระเพิ่นเทียมอยู่นำก็แฮ่งบ่อยากเฮ็ดอีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ แฮ่งบ่อยาก เพราะปู่นาคอยากได้หลักสอนธรรมะ อยากให้คนรู้จักว่าคุณนะคุณโนน่ะ สิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควร สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ ปู่นาคเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ คือปู่นาคเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ เฮ็ดเพื่อหยัง เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อป้าเพื่อลุง ลำพังโตเฮา คันเฮ็ดมาแล้วเอาบุญบ่เอาแผ่ให้พี่น้อง สิเฮ็ดมาเฮ็ดหยัง เห็นบ่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮา เพิ่นบำเพ็ญเพียรมา เพิ่นก็แผ่บุญ สอนให้คนอื่นให้รู้จักคุณนะคุณโน จนเพิ่นมา 2,000 กว่าปีแล้วพี่น้องเนาะ จน 2,500 2,600 แล้ว นั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะ ปู่นาคก็นิสัยคือกัน เพราะเป็นหยังเต้ เฮาเฮ็ดบุญ เฮาก็หวังเพื่อบุญ ไปดึงคนตาบอดให้เขาเป็นหูตาดี คันคนตาบอดจูงคนตาบอด ย่างข้ามทางบ่ได้ดอกพี่น้อง รถชนตายเบิด ว่าซั่นตกหลุมตกท่อเบิด เพิ่นก็เอาคนตาดีนี่แหละ สอนจูงคนตาบอด เพราะฉะนั้นปู่นาคถึงเปรียบเปรยให้ฟังว่า ผู้เพิ่นตาดีเพิ่นจะคอยมาสอนเฮา แม่นเฮามีตาอยู่แต่ว่าเฮาแคะขี้ตาอันนี้คือผู้นำหมู่บ้านพี่น้องเมื่อนึงนี่เห็นเสือนั่นผู้นำหมู่บ้านเพิ่นก็มายืนเล่นกับปู่นาคก็มานั่งมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะมานั่งมาคุยกันยืนคุยกันโดนเติบโยคุยกันเจรจากันถึงต้องลองข้อกันแล้วปู่นาคว่าโอ้ยแกมันโลงอก วัดสิได้เป็นวัดพี่น้อง วัดสิได้เป็นวัด ศรัทธาญาติโยมลูกหลานไทบ้านไทเมืองผู้เพิ่นอยู่ใกล้สิได้เข้าไปกราบไปไหว้ ลูกเต้าหลานผ่านไปผ่านมาก็สิได้เข้าไปกราบไปไหว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะ มันเป็นที่ชาวบ้านเป็นวัดเป็นดอนเป็นเก่ามันไม่ใช่สมบัติของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พี่น้องมันเป็นสมบัติของคนทั่วโลกพี่น้องมันเป็นสมบัติของบุคคลทั่วโลกนะพี่น้องเด้อปู่นาคก็ดีใจโอ้ยเห็นอีพ่ออีแม่เพิ่นไป กวาดหญ้าถูหญ้าผู้ใดขี่รถไกลไปกันมาก็ถามปู่นาคปู่นาค ก็ดีใจก็ดีใจสิเข้ามาเมื่อไหร่เนาะก็เลยว่าให้ได้เจ้าอาวาสวัดใหม่กันเด้อวันหลังวันที่2สิเต้าพี่เต้าน้องเต้าป้าเต้าลุงเข้าไปเล่นน้ำดอกก็เลยวางสิเนาะพี่น้องเนาะ เอา เห็นธูปตัวที่2แล้วนะพี่น้องเด้อเห็นธูปตัวที่2แล้วก็เป็นเลขอีหยังล่ะ เอาเด้อเนาะพี่น้องเป็นเลขอีหยังเนาะ เอาเสร็จแล้วผู้ถ่ายกล้องก็คือจังว่าแงนลงให้แน่ ผู้ถ่ายกล้องคือจะบ่แงนเนี่ยให้แน่เนาะคือไปเบิ่งตะทูบทั้งเทิงพุ่นคือบ่เบิ่งธูปข้างใต้นี่ เป็นวัดอยู่พี่น้องเป็นวัดอยู่พี่น้องโอ้นี่เป็นเลข7จริงๆพี่น้องเป็นเลข7เด้อ อีพ่อเพิ่นบอกว่า7227เพิ่นจับไว้ให้แล้วแต่ว่าเลขบักแตงโมปู่นาคสิเป็นอะไรจะเป็นอะไร พี่น้องก็ใจเย็นๆคอยติดตามฟังปู่นาคเว้าแว่ๆไปนำเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับปู่นาค โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วพี่น้องป้องไปผู้ที่เข้ามาใหม่กะอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปู่นาคก็ไปไหว้อยู่ทั้งข้างพี่ไรพี่น้อง <laughs> ไหว้อยู่ทั้งข้างมองหัวดอนปู่พี่ละเพราะว่าในตาปู่บอกว่ามึงไปไหว้หันเด้อมองหันเด้ออีพ่อว่าพ่อเจ็บขาไม่โรคเจ็บขาด้านขวาเลยจักว่าเป็นนี่หยังเพิ่นก็บ่ได้บอกปู่นาคว่าพ่อเจ็บขาว่าซั่นว่านั่นน่ะ พ่อเจ็บขาก็เลยว่าโอ้ยพ่อเอ้ย ไอ้เศร้าไว้เด้อก็เลยวางสิเศร้าไว้เด้อก็เลยวางสิก็เลยเดินอธิษฐานจิตถามเพิ่นก็เลยว่าพ่อจับ2กับ7ไว้เด้อลูกเด้อ พ่อจับ2กับ7ไว้เลยเรียบร้อยว่าซั่นว่านั่นน่ะ ปู่นาคก็ดีใจก็เลยว่าไปบัดนี้เลขปู่นาคจุดธูปอธิษฐานก็ยังมี7อยู่พี่น้องก็ยังมี7อยู่ ก็ถือว่าเขารักอยู่นะพี่น้องนะเขารักอยู่สิ่งบางนึงนี่บ่มีผู้ใดเชื่อปู่นาคดอก เพราะว่าปู่นาคเป็นคนที่ว่าพูดจริงทำจริงมันตัวคนโกหกตัวแลตัวแหลบ่เป็นนะ ปู่นาคบ่เป็นคนสั้นนะพี่น้องสังเกตว่าเลขปู่นาคถ้าห่างไม่เกิน2ถ้วน แต่ว่าถ้าเลขวิ่งปู่นาคเป็น1เพราะเข้าทุกงวด แต่เขาเจ้าบ่เคยสนใจดอก แต่ว่าปู่นาคว่าบ้าลูกเต้าหลานกูก็สร้างไว้หลายๆเป็นหยังจะคอยมาบอกว่าตุ่มมาโฮมเอาพอเนาะมันจะไปแลนน้ำบ่เป็นตาหากหาผลหาลังเทือนั่นนะปู่นาคก็คิดน้อยใจอยู่ดอกพี่น้องคิดน้อยใจว่าแทนที่สิมาตุ่มมาโฮมเอาพองสินะพ่อก็บ่ได้คิดจังหลายเวลาสิตายมาบ่คิดฮอดพ่อดีดี เวลามีความสุขบ่เคยคิดฮอดพ่อลูกเต้าก็ได้ปู่นาคก็เลยว่าบ้า บัดลูกเต้าแล้วหลานผู้อื่นเขาเจ้าคือตุ่มโฮมกันดีแท้เอากันดีแท้ คิดน้อยใจได้พี่น้องเว้าแน่จักหน่อยเด้อให้เว้าแน่จักหน่อยมื้อนี้ถือว่าโล่งอก ถือว่าโล่งใจ โล่งยี่หลีพี่น้องปู่นาคยิ้มโอ้ยสมกับปู่นาครอคอยมาโดน เนาะพี่น้องเนาะที่สิได้เข้าไปหาอีพ่อเฮาอยู่ทางวัดกุดแฮ มื้อนี้ปู่นาคก็ขอเว้าแน่จักหน่อยนึง ว่าลูกเต้าสร้างมาไว้หลายๆเป็นหยังเขาบ่มาตุ่มมาโฮมเอาพ่อแน่ บัดแล่นน้ำผีบ้าตาแตกพุ่นบัดเนี่ย แล่นน้ำผีบ้าตาแตกโอ้ยปู่นาคก็เลยบ่จักคำเว้า ก็คือจังว่าล่ะหน้าจิตตังอรหังจิตโตเฮาเรียนรู้มาแล้วแต่ว่าคือน้อยใจพี่น้องน้อยใจก็นึงใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วนะพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็เป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ปู่นาคฝากไว้ก่อนเลขอีพ่อเฮาปู่กุดแฮเฮา2772เลขล้านถ้ำก็2772พี่น้อง แต่ว่าปู่นาคสิเอาลงกระดานตัวใดเนี่ย ที่แน่ๆก็มี2772นี่ละ แล้วก็ตัวใดให้พี่น้องคอยติดตามในวันที่30เช้าวันที่30นะพี่น้องเด้อในการไลฟ์สดเท่านั้นในการไลฟ์สดเท่านั้นพี่น้อง ในการไลฟ์สดเท่านั้น มาลุ้นตัวที่3ไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นตัวที่3ไปน้ำกัน มาลุ้นตัวที่3ไปน้ำกันพี่น้อง ว่าจะเป็นตัวอะไร เมื่อนี้ปู่นาคไปทำพิธีแก้บาแก้บนอีพ่อเอาบักแตงโมไปให้ก็เลยขอธูปอธิษฐาน ขอธูปอธิษฐานมาว่าสิได้ตัวใดขอไปฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเฮาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่ามื้อแลง <coughs> อีพ่อสิมาหาบ่ บอกพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยมื้อแลงไปหาลูกหาเต้าในเด้อว่าซั่นว่าแต่ว่าอีพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บขาเพิ่นย่านมาบ่ได้อยู่เพิ่นเจ็บขาเพิ่นว่าเนาะพ่อเจ็บขาด้านขวาว่าซั่นลูกพ่อมาบ่ได้ว่าซั่นว่านั่นน่ะเพิ่นเว้าอยู่หัวมันๆกลมๆมาแล้วนะพี่น้องเด้อจะเป็นเลขอะไรก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปู่นาคสิเฉลยพุ่นเลยไปแล้วปู่นาคสิลงกระดานให้เบิ่ง แต่ว่าพี่น้องให้จับ2772ไว้ก่อนพี่น้อง2772ไว้ก่อนนะพี่น้องนะ2772ไว้ก่อน พี่น้องจับ2772ไว้ก่อนแล้วพี่น้อง จะมีเฮจะมีเฮพี่น้อง ตอนนี้97ละจะเป็นตัวอะไรพี่น้องคอยติดตาม เว้าหลายๆก็ข้อแห้งพี่น้องเว้าแล้วก็แล่น <laughs> พวกเราก็ว่าอีพ่ออยู่ในติ๊กต็อกเจ้าบ่คือจัง เว้าตลกแต่แรงเว้าหัวปู่นาคเป็นคนจังซี่พี่น้องกับผ่อนคลายมั่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อๆดอก หลานมันมาสอน น้องยุเมะมาสอนอะไรว่าพ่อต้องทำอย่างนี้ก็เฮ็ดไปตามหลานเข้าไปก็จะไปขึ้นที่ยังหลายพี่น้องคนเราหัวเราะหนึ่งครั้งต่ออายุได้7 วันแต่ถ้าหัวเราะทั้งวันก็ไปศรีธัญญาพี่น้องหัวเราะทั้งวันก็ไปศรีธัญญา เอาเห็นชัดแล้วนะพี่น้องเด้อเห็นชัดแล้วเด้อได้แก่เลข เลข 8 เนาะพี่น้องเนาะ เลข 8 เอา สุดท้ายนี่ ท้ายสุดปู่นาคก็ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงพ่อพิบูลเฮาก็ดีเด้อ บารมีครูธรรม กุดแข่กุดแห่เฮาก็ดี เทพภูมิเทวดาทั้งหลายก็ดี ก็ขอให้พี่น้องเฮาทั้งหลายจงมีโชคมีชัย ร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี งวดวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 30 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 ขอให้พี่น้องทั้งหลายเฮาเฮงเฮงร่ำร่ำรวยรวย ถืกเลข 2772 978 978 ไปสลับเอาเด้อ 78 79 อีหยัง 97 98 อีหยังก็ไปสลับเอาอยู่ในนี้นะพี่น้องเด้อ เฮงเฮงหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ สำหรับคลิปนี้ ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ